สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขสุขคนวันนี้เฮากะพบกับทองแซ็กทับถนนนะครับ เฮาสิมารีวิวพิณนะครับพิณโปร่ง พิณโปร่งครับ ไม้ชิ้นเดียวนะครับ ไม้ชิ้นเดียวครับ ลายนาคครับลายนาคหนาโปงแล้วลายนาคหนาโปง ลายเหนียวไม้ครับสร้างอ่ามครับ แล้วก็ ลูกบิดธรรมดาครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาท ส่งฟรีนะครับ สองพัน บาทส่งฟรี สิบห้า เฟสครับ ย่องนานี่จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกใสครับแล้วก็ ยองหลังจะเป็น ไม้ประดู่ครับสามสาย ฟ้าหลังกะไม้ประดู่ครับไม้ต้นเดียวกันพี่น้อง ฟังเสียงมั้งครับ เดี๋ยวมีเสียงนกเสียงนั่นห้องอยู่นิดนึงครับเพราะว่ามันก็ อัดอยู่ในห้องในโรงเรียนคือห้องโล่งครับ นี่นะครับเสียงกับประมาณนี้ ขี้หน่อยครับเรียนขี้ดี ถ้ามีหัวก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็สิอยู่สองพันห้าครับ ตัวนี้ พินช่างนะครับพินสางบ่มีพินเหรียญพี่น้อง ตัวนี้สองพันห้าครับ มีหัวนะครับหัวกะ ลูกศิษย์สร้างอ่างเป็นผู้แกะครับผม หัวนางจากลูกศิษย์สร้างอ่างนะครับ ถ้ามีหัวก็เพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยครับ ลายหนักขึ้นกันครับ สนใจก็ ทักแชทได้เลยครับหรือ เข้า Facebook ไปที่แฟนเพจ ทองแซ็กทับถนนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ สอง หก เก้า หนึ่ง สอง ครับ ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องทองแซ็กทับถนนครับผม สนใจก็ติดต่อกันได้ครับพิณตัวนี้ยังว่างครับยังโสด ยังโสดนะครับ ไม้ชิ้นเดียวครับ ไม่ใช่งานต่อคอนะครับ สนใจกะสั่งได้ครับผมขอบคุณครับ